ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องค่ะ ติดตามน้องนิวเพิ่นฝันย่ำแล้วนะคะ งวดนี้กะถือกจนนับหลงพี่น้องถือกมาหลายงวดแล้วน้องนิวจนนับบ่ไหวจนได้เศร้าเฮ็ดงานเนาะค่ะ บอกเลขแม่นนะคะ ค่ะ FC ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิวนำเด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปฟัง ความฝันน้องนิวคนฝันแม่นถือทุกงวดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ย่ำมาตัวใดไปฟังน้ำกันค่ะ
ทางที่ไก่หมดพอดีพี่น้องหมดจะจอ
ครับ
หมดหลาย
ข้าหมด
งวด
นะ
เราก็ต่องวดกันไปรอบหนึ่งแล้วเนาะน้องนิวเนาะ
อืม
ครับต่อไปแล้วครับ
ครับ
ยินข่าวว่าฝันย่ำ
รอบนี้
อืม ฝัน
งวดแรกนี่ต้องงวดนี่ขอทวนอีกรอบหนึงว่าฝันว่าจังใดเนาะบาดนี้ฝันย่ำว่าจังใด
ก็รอบแรกที่ฝันก็ ตอนต่องวดนะครับ
ค่ะต้องงวดเลย
ก็ฝันว่าได้กลับไปบ้านครับ บ้านที่บ้านนอกครับ
อืม
ฝันว่าตัวเองนี่มันมีนาฬิกาข้อมือครับ
อืม
แล้วก็กลับไปที่บ้านนอก ในนาฬิกานี่ก็มีเลขเลยครับ เห็นเป็นเลขสีแดงเลยครับ
อืม
ไม่ได้การสิ
ครับ นาฬิกาจะมีสองชั้นครับ
เออเออ
ข้างบนนี่มันจะเป็นเลขศูนย์หมดเลยครับ
อ๋อ
แต่ที่เลขศูนย์นี่คือว่ามันจะมองไม่ชัดครับ
เออเออ
แต่แต่ที่ชัดก็คือด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นหนึ่งห้าครับ
อ๋อ
หนึ่งห้านี่คือชัดมากเลยครับ ครับ อันนี้คือ
นาฬิกาสิ
ครับ
มันจะเป็นสองชั้นสิ
ครับเป็นสองชั้นครับเป็นนาฬิกาดิจิตอลครับ
โอ้
เพราะปกตินาฬิกาดิจิตอลมันจะเป็นสีเขียว
นี่เออแมนแมน
แต่นี่เป็นสีแดงเลยครับนาฬิกาที่ผมเห็นในความฝัน
ตัวตัวหนังสือสีแดงเลย
แดงเลยครับ แดง
อืม
ด้านบนนี่ศูนย์จักโตค่ะ
ประมาณสามสี่ตัวมันเนี่ยสามตัว
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเลย
ครับ แต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยชัดครับข้างบน
ศูนย์จะบอกให้ชัด
ครับศูนย์จะไม่ค่อยชัดที่ที่ชัดก็คือหนึ่งห้าครับ
อืมจะชัดจะขึ้นหนึ่งหา
ครับ แล้วทีนี้เมื่อคืนก็ฝันอีกแล้วครับ
เอาเมื่อคืนฝันแล้ว
ฝันอีกแล้ว
คือว่า
ฝันสองรอบครับ
ฝันย่ำแม่นบ่ค่ะเมื่อคืน
ครับฝันยามครับ ฝันสองรอบ
อ๋อฝัน
ก็ก่อนนอนผมก็สวดมนต์ไหว้พระครับ
อืม
ชอบฝันวันพระ
ครับ
ฝันว่าจังใดเมื่อคืน
เมื่อคืนก็ฝันว่าได้กลับบ้านเหมือนกันครับ
อืม
กลับบ้านอีกแล้ว
ครับ
เฮ้ย
บ้านหลังเดิมแหละครับ
ทะเบียนบ้านตัวใดหั่นน่ะ
บ้านหลังเดิมบ้านหลังเดิมครับ
อืม
บ้านเลขที่แปดครับ หมู่
แปด
บ้านบ้านเลขที่แปดหมู่ที่เจ็ด
อ๋อก็เลยว่าแปดเจ็ด
ครับ แต่ก่อนที่ว่าจะฝันก่อนที่จะกลับบ้านนี่ก็ฝันก่อนหน้านั้นครับ อีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะ
อื
ฝันว่าตอนกลับบ้านเนี่ยก็ขึ้นรถประจำทางครับขึ้นรถแท็กซี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
มันมองไม่ชัดครับไม่รู้ว่ารถอะไรแต่ว่า
อืม
ไม่ไม่ได้เห็นป้ายทะเบียนหรือว่าอะไรนะครับ มีมีตั๋วครับ
อืม
ตั๋วตั๋วที่ผมได้ขึ้นแท็กซี่น่ะ
เออเออ
เป็นศูนย์เจ็ดครับ ประมาณว่าจะได้ขึ้นรอบที่เจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันเป็นศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
ตัวตัวที่ผมเห็น
อืม
ครับ
ตั๋วค่ะแท็กซี่
ครับตัวแท็กซี่
ศูนย์เจ็ด
ครับศูนย์เจ็ด
โอ้อันนี้ล่าสุดเลย
ครับนี่ล่าสุดครับ
อืม
แต่ก็ฝันก็กลับบ้านบ้านหลังเดิมครับ ที่ได้กลับ
ฝันอีกวะนี่
ครับ ได้กลับได้กลับบ้านสองรอบแล้ว
อ๋อ
ฝันงวดนี้
เรื่องความฝันน่ะ
ครับในความฝัน ก็งวดนั้นจะว่าเห็นนาฬิกา
คิดว่าออกตัวเก่าบ่เนาะ
เรียกมันจะมาเป็น
รอบหนึ่ง
อ่า
แรงไปตัวเก่าพี่น้อง
ครับ
อืม
บ้านเก่า
ครับบ้านหลังเดิม
แปดเจ็ด
ครับ
นะครับ
กลับบ้านนี่จักรอบแล้วค่ะความฝันเฮานี่
สองรอบแล้วครับ
โอ้สองรอบตั้งแต่ปล่อยเลขไปเห็นบ่ค่ะ
ครับ
ตองวดนี่เห็นเลขแดงจึ้งครึ่งเลย
ครับตอนงวดเห็นแดงในนาฬิกาครับ
อืมน้องนิวมักตัวใดบัดนี้ย้ำๆเลย
อืม
ชอบครับหนึ่งหนึ่งห้านี่ชอบเหมือนกันครับ
อืม
อืม
แล้วก็แปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ด
หนึ่งห้ากับแปดเจ็ด
ครับ
อ๋อ
แล้วศูนย์เจ็ดนี่ชอบไหมครับศูนย์
ส่วนเจ็ดก็ชอบเพราะเพราะมันก็มันชัดมันหนึ่งห้านะครับ ในตั๋วคือผมก้มมองดูว่ามันเป็นตั๋วของผมอะครับ
อืม
เป็นศูนย์เจ็ดครับ
อืม
ตัวสีอะไรครับ
สีดำครับ
สีดำใช่ไหมศูนย์เจ็ด
ครับสีดำ
เป็นตัว
ศูนย์หนึ่งห้านี่เอาคือเก่าบ่
เอาครับ
ติดไปติดไปน้ำเนี้ย
ตัวนี้
ครับ
อืมเพราะว่าศูนย์ด้านด้านสั้นบน
ครับศูนย์เหมือนกัน
สิบหาสั้นล่าง
ครับ
ก็ได้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
คือตั้งแต่เลขออกนี่คือได้แนวทางมาแล้วซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
อืม
งวดนี้ส่งฝันฝันดูเนาะ
ครับฝัน
งวดที่แล้วนี่ฝันเที่ยเดียว
ครับงวดที่แล้วฝันรอบเดียว
อืมงวดที่
เออ วันฝันสองรอบ
งวดที่แล้วเขาสองหกเนาะ
เดี๋ยวนี้หมายังหอนอยู่ไหมห้อง
หอนหอนหอนครับหอนปกติ
โอ้ย
เหรอ
เมื่อวานนี่ก็ฮะ
เมื่อคืนก็หอนครับ
โอ้โห
มันเป็นภาษาเก่าบนเรื่องเหมือนกันเนาะ
บ่เพิ่นอยู่ใกล้อันวัด
ครับ คือมัน
ศาลปู่จอมพล
อืม
อืม
มันมันจะเป็นประมาณว่า พอผมตื่นมาเข้าห้องน้ำปั๊บก่อนตอนที่ผมหลับไป ผมจะไม่ได้ปิดไฟครับเพราะผมจะเปิดไฟนอน
อืม
อืม
อืมย่านบ่ค่ะ
พอผมพอครับพอผมเข้าน้ำปั๊บผมขอขอไปนอนรอบหลังนี่ผมจะปิดไฟนอนครับ มันจะฝันเลยหลังจากที่ว่าออกมาเข้าห้องน้ำแล้วครับ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ครับ รอบที่แล้วที่ฝันฝันเห็นปู่มาให้ก็ฝันแบบนี้นะครับ
อืม
อืม
ตื่นมาเข้าห้องน้ำเรามาก็หอนมาหอนแล้วผมก็ปิดไฟนอนเลยครับ
ครับ
แล้วที่ปู่มาทวงเลยค่ะ
อันนั้นก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลย ปิดไฟนอนเหมือนกัน
อ๋อเพิ่นมาทวงว่างใดของงวดก่อน
แกก็บอกว่ามึงคือจอยเท่ครับ
คือจ่อยแท้ว่าติ
ก่อนที่ว่า ครับก่อนที่ว่าจะมาเข้าฝันว่าซื้อบุหรี่เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
หมดก้อนแล้วเนาะ
ครับงวดก่อน
ออกอายุอันเด้เนาะเพิ่นมาทวง
ออก แม่น
ครับ
อายุแล้วสองหกเลย
ครับ
สองหาสองหก
อืม
สองห้าสองหก
งวดนี้ปู่มาหรือยัง
ปู่ยังไม่ได้มาเลยครับ
อ๋อ มีแต่ฝันว่าได้กลับบ้านเก่า
ครับฝันว่าได้กลับบ้านเขา ไม่แน่ปู่แกอาจจะแบบให้แล้วก็ได้ครับว่าประมาณ
หรือสิมาบ้านเลขที่มาน้องนิว
ครับไม่งั้นแกก็เลยมาย่ำให้อย่างงี้นะครับ
บ้านเก่าย้ำแต่บ้านเก่าบ้านเก่านี่นะครับ
ครับย่ำบ้านเก่าสองรอบนะครับเพราะปกติผมจะไม่ค่อยฝันครับ ผมจะฝันยาก
อืมเราก็อย่าลืมตัวเก่าด้วยเด้องั้นน่ะ
แปดเจ็ดเนาะ
ครับ
เนาะ
แปดเจ็ดดิ
แปดเจ็ดครับ
บ้านเลขที่เด้
บ้านเลขที่มันแปดสิบเจ็ด
อืม
แปดเนี่ย
แปดหมู่เจ็ด
แปดหมู่เจ็ดบ่
แปดหมู่เจ็ดครับ
อืม
แล้วในตัวก็เป็นศูนย์เจ็ดด้วยครับแปดกับศูนย์มันก็คล้ายๆกันเนาะแปดกับศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
อืม อืมอืม มันกับมันจะแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดบ่แน่ได้อพี่น้อง
ค่ะอาจสิมาได้
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นแต่เรื่องเก่าๆเนาะเห็นแต่บ้านเก่าๆเนาะสองรอบเนาะ
ครับฝัน ฝันย่ำนะครับ
กับอันศูนย์สามตัวนี่เนาะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้า
อืม ไม่ใช่มา
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์บ่ฮะ
เป็นไปได้ปัดชั่วโมงนี่พี่น้อง FC
ค่ะแต่ว่าเป็นตัวเป็นตนนี้ศูนย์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 หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนี่คือทะเบียนบ้านบ้านเลขที่หยังก็
อืม
บ้านเลขที่แปดครับ
แปดหมู่เจ็ดบ่
หมู่เจ็ด
ก็เลยเป็นแปดเจ็ดบ่ค่ะ
แปดเจ็ด
อืมแปดหมู่เจ็ดเอา
ถือให้ดูหน่อยครับ
ยกให้ FC เบิ่งแหน่อันสรุปเลขของน้องนิว มีมาเพิ่มค่ะ
อืม
เพื่อบ่พลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ
สไลด์มาเรื่อยๆนะครับอันนี้
เพิ่นฝันปุ๊บกะมาเว้าสู่ฟังปั๊บเลยเด้
อืม
ครับ
ครับ
ย่านดึงลอตเตอรี่ไม่ได้
อื
ครับ
เออเข้าทุกงวดถือแค่งวดแหละค่ะ
ม
ตัวที่สามนี่เนาะ
ก็ ตั้งแต่มาออกกล้องก็ถูกสองสามงวดสองงวดติดแล้วครับ
อ๋อหลังไม่อยู่บัดนี้ซุ่มบ่ทันออก
ครับ
นับบ่ได้อะ
ครับจำไม่ได้ครับ
ถูกจนนับหลงนะครับเนาะแนวทางของน้องนิวนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมมีเพิ่มวันนี้คือ 07 นะครับ 07 แล้วก็ต่องวดก็มี 000 แล้วก็ 015 87 นี่คือทะเบียนบ้านใช่ไหมครับ
ครับทะเบียนบ้าน
บ้านเลขที่ 8 หมู่ 7 นะครับผมอ่าก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวนะครับสำหรับแนวทางเป็นความฝันเนาะน้องนิวเนาะ
ขอบคุณ เป็นแนวทางเนาะ
ครับความฝันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณน้องดิวครับสวัสดีครับ
ค่ะอันยกมาทั้งสี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวอ่ายกขึ้นนิดหนึ่งค่ะ FC จดไว้เด้อค่ะ แนวทางดูชัดๆนะคะ ค่ะ คือสรุปที่ฝันมาตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะค่ะเพิ่นจะเว้าความฝันตั้งแต่คลิปแรกฮอด ตั้งแต่ตองวดฮอดเดี๋ยวนี้เนาะสามรอบบ่น้องนิว
ครับ
ฝันสามรอบได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้าแปดเจ็ด ล่าสุดได้ศูนย์เจ็ดค่ะ FC ชอบตัวใด คอมเมนต์ใต้คลิปใดเด้อค่ะ หรือว่าแปรซอยน้องนิวก็ได้เป็นแนวทางจากน้องนิวคนฝันแม่น ถือจนนับหลงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงตามกว่า 20 ปีค่ะมีผู้ใหญ่ค่อยชี้แนะจังใดกะขอบคุณน้องนิวที่แบ่งปันแนวทางให้เด้อค่ะ
ครับ
น้องนิวคนฝันแม่นงวดที่แล้วออกอายุน้องนิวเนาะ
ครับ
ปูเพิ่นมาหาดูแล้วก็ฝันเกี่ยวปู
ครับ
ปูเอาแต่ของมาให้น้องนิวก็เลยยี่ห้ายี่หกอายุยี่หกปีนะคะ มันออกหกสองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาลงไว้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ